สวัสดีครับ ผมนายเครือจินแสนะครับพอดีน้องๆมาจากที่อบตจะมาถ่ายทำและสอบถามเรื่องเกี่ยวกับทำผักยกแคร่ ไอ้ผักยกแคร่มันมีอะไรเยอะหรอกเป้าหมายก็คือต้องการหนึ่งดูแลง่าย สามารถไม่เจ็บเอวจนเกินไป แล้วก็ ใช้ต้นทุนที่ต่ำไม่สูงมาก ถ้าใช้แคร่เล็กอะต้นทุนจะสูงมาก วางเสร็จแล้วก็เอาดินขึ้น ดินขึ้นก็ไม่ยากดินนี่คือคือดินดินดินธรรมดานี่แหละ ดินธรรมดานี่แหละแต่ว่าเอาปุ๋ยหมักคลุกลงไป และหรือเอาดินขึ้นก่อนก็ได้แล้วปุ๋ยหมักก็เทบนนี้แล้วคลุกบนนี้ก็ได้ คลุกจะใช้เครื่องคลุกใช้คราดคลุกแล้วแต่ แล้วก็สูงประมาณสักสิบห้าเซน แล้วรดน้ำให้ชุ่ม ทิ้งไว้ประมาณสักเจ็ดวัน แล้วค่อยมาปรับดินโกยดินอีกทีแล้วก็ ลงมาปลูก มันก็แค่นั้น ประโยชน์ที่จะได้ก็คือหนึ่งเราไม่เจ็บเอวสอง สามารถป้องกันหอยได้บางส่วนเพราะมันแล้วก็หญ้าที่มันจะพืชที่จะขึ้นมาคลุมเนี่ย มันก็จะป้องกันได้ส่วนหนึ่งสิบก้อน ก้อนละห้าบาท กระเบื้องแผ่นละยี่สิบ ใช้กระเบื้อง ยี่สิบ สี่สิบแผ่นที่ถึงสี่สี่กระเบื้องสามสิบสามสิบหกแผ่น เบื้องสามสิบหกแผ่นแผ่นละยี่สิบ แล้วก็เหล็ก เหล็กซิงค์ ปูข้างล่างเนี่ยใช้ทั้งหมดหกเส้น เส้นละร้อยแปดสิบบาท สิบบาทนี่คือต้นทุนเบื้องเบื้องต้น ไม่บวกค่าแรงไม่บวกค่าปุ๋ยไม่บวกใดทั้งสิ้น บวกแค่ตรงนี้ถือว่ามันเป็นต้นทุนเบื้องต้น แต่ค่าแรงก็ว่างๆก็มาทำเอาก็น่าไม่น่าจะยาก ปุ๋ยหมักก็ไม่น่าจะยาก ปุ๋ยหมักถ้าขี้ไก่มาหมักก็ในแปลงเนี่ยใช้ขี้ไก่อยู่ประมาณสัก ยี่สิบกระสอบ กระสอบละสิบแปดบาท แล้วก็คลุกกระดิน ก็อยู่ประมาณนั้น นั่นคือต้นทุนเบื้องต้นแล้วก็กล้าผักอะไรก็ว่ากันไป อาจจะปลูกต้นหอมผักชีสลัดคะน้ากวางตุ้งผักบุ้ง ได้หมด แตงไทยแตงโมปลูกได้ อย่างพริกก็ปลูกได้ แต่มะเขือปลูกไม่ได้ พริกปลูกได้แต่ความอุดมสมบูรณ์ของมันพริกมันเป็นพืชรากลึกก็ได้ไม่ไม่สมบูรณ์นัก เน้นที่ผักใบ ทุกชนิด ได้ครับ ง่ายๆ หน้าบ้านข้างบ้าน มีแดดส่องถึงปลูกได้หมด โดยที่ไม่ต้องไปขุดดินไม่ต้องอะไรตรงนั้น เพราะแค่เอาวางบนพื้นเฉยๆ แล้วก็เอาดินข้างนอกมาใส่ ดินอะไรดีๆมาใส่แค่นั้น ก็ ปลูกดินก็เจ็ดวัน ก็มาปลูก อันนี้อายุมันน่าจะตัดได้อีกประมาณสิบห้าวันไม่เกินสิบห้าวันตัดได้ ก็ดูแลใส่ปุ๋ยเติมปุ๋ยให้มัน ถ้าดูแล้วมันไม่งามก็เติมปุ๋ยให้มัน เติมนี่คือปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักจากขี้วัว มีขี้วัว แล้วก็มีลำมีอะไรผสมสัดส่วนลงไป นั่นค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วแต่เรื่องของปุ๋ยหมัก น่าจะมีประมาณนี้
สวนอยู่ที่ไหนคะ
ส่วนอยู่ที่ หมู่หกบ้านอุตภเปาหมู่หกบ้านม่วงตำบลอุตภเปาตรงนี้เป็นศูนย์ก
สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณ
ร้อย
คุณกรคสันเวชกุล
ถ้าต้องการจะหาหาว่า
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองชุมพล
จับกัดมาก็ได้
ผู้สนับสนุนในการทำสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ
ขอเบอร์โทรติดต่อด้วยค่ะ
แปดเก้า
ของตำบลหนองชุมพล
แปดสี่
และขอจบ
ห้า
การนำเสนอประโยชน์สาระดีๆ เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ